บนโซเชียลมีการแชร์ 7 ประโยชน์ของมังคุดที่มีตั้งแต่ช่วยลดเรื่องเลือดออกตามไรฟัน ไปจนถึงต้านมะเร็งลำไส้ หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับอาจารย์ภาควิชาอาหารเคมี คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล คุณค่าและประโยชน์ทางโภชนาการใน 7 ประโยชน์ของมังคุดที่เขาแชร์กันนี้จริงไหมครับ
มีความจริงบางส่วน มังคุดก็เป็นแหล่งของวิตามินใยอาหารหลากหลาย แต่ปริมาณที่พบในมังคุดเป็นปริมาณที่ไม่ได้สูงโดดเด่นจากผลไม้อื่น สิ่งสำคัญคือตัวมังคุดมีน้ำตาลสูง ถ้าเราบริโภคมังคุดในปริมาณมากๆ ก็อาจจะได้รับน้ำตาลสูงเกินไป
นอกจากนี้เรายังสอบถามกับอาจารย์ด้านเภสัชพฤกษศาสตร์ คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล เพื่อสอบถามถึงคุณสมบัติทางสมุนไพรของเปลือกมังคุดที่มีการอ้างถึงด้วยครับ
การทดลองของสารสกัดมังคุดในตอนนี้ไม่ว่าจะเรื่องมะเร็งหรือเรื่องอะไรก็ตามก็จะเน้นมากที่สุดไปที่สัตว์ยังไม่ค่อยมีการทดลองในคน ซึ่งยังไม่เพียงพอที่จะมาสรุปว่ามันได้ผลดีในการรักษาโรคหรือบำรุงสุขภาพคนจริงๆ
อย่างแรกเขาบอกว่ามังคุดมีวิตามินซีช่วยให้ไข้หวัดหายเร็วขึ้น เสริมสร้างภูมิคุ้มกันและลดความเสี่ยงโรคเลือดออกตามไรฟัน
วิตามินซีช่วยในเรื่องของการสังเคราะห์เนื้อเยื่อเกี่ยวพันคอลลาเจนทำให้หลอดเลือดแข็งแรง ถ้าเราได้รับปริมาณวิตามินซีต่ำต่อเนื่อง หนึ่งถึงสอง เดือน เราก็จะเกิดภาวะเลือดออกตามไรฟัน ส่วนในเรื่องของการช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคก็มีส่วนเพราะว่าวิตามินซีช่วยในการทำงานของเม็ดเลือดขาว อันที่สองตัววิตามินซีทำหน้าที่ในการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ก็จะทำให้อาการป่วยจากไข้หวัดอาจจะเร็วขึ้นอาการไม่รุนแรง ปริมาณที่เราต้องการสำหรับผู้ใหญ่ก็ หนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อวัน มังคุดสี่ผลกลางมีวิตามินซี สาม มิลลิกรัม ปริมาณไม่สูงมาก
เขาบอกว่ามังคุดมีวิตามิน บี คอมเพล็กซ์ที่ช่วยในการเผาผลาญพลังงาน และช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น
มีจริงแต่ในปริมาณที่ต่ำ มังคุดสี่ผลกลางก็ให้เพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิกรัม ปริมาณที่เราต้องการต่อวันประมาณ หนึ่งจุดสอง มิลลิกรัม ตัววิตามินดีเป็นอย่างนั้นจริง เพราะว่าเป็นตัวช่วยในการเปลี่ยนสารอาหารให้เป็นพลังงาน
เขาบอกว่ามังคุดมีโฟเลตสูงช่วยป้องกันการพิการแต่กำเนิดในทารกช่วยในการสร้างน้ำนมของมารดาและยังช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจของทารกอีกด้วย
จริงค่ะ แต่ว่ามีปริมาณที่ต่ำมากสำหรับหญิงตั้งครรภ์ถ้าได้รับโฟเลตไม่พอจะก่อให้เกิดภาวะหลอดประสาทไม่ปิดของทารกในครรภ์แล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องของโรคปากแหว่งเพดานโหว่ได้ ถ้าเป็นโรคหัวใจของทารกในครรภ์ตอนนั้นก็คือการแบ่งเซลล์ซึ่งโฟเลตเนี่ยจำเป็น แต่ในเรื่องการสร้างน้ำนมของมารดาหลังคลอดตอนนี้ก็ยังไม่มีรายงาน การกินมังคุดถ้ากินเยอะเราจะได้น้ำตาลสูง ซึ่งจะไม่เหมาะกับหญิงตั้งครรภ์
ข้อที่สี่เขาบอกเนื้อมังคุดมีใยอาหารจำนวนมากช่วยการทำงานของระบบขับถ่ายและลดความเสี่ยงของโรคที่เกี่ยวกับลำไส้ต่างๆ
ใยอาหารสามารถที่จะอุ้มน้ำเร่งเวลาในการขับถ่ายทำให้ลดการที่จะสารพิษที่อาจจะมีในอาหารสัมผัสกับเนื้อเยื่อในร่างกายผลสืบเนื่องก็ทำให้โรคเกี่ยวกับทางเดินอาหารลำไส้ลดน้อยลง ถ้าเราดูตัวมังคุดสี่ผลกลางได้ใยอาหารหนึ่งกรัมก็อยู่ในปริมาณน้อย
ข้อที่ห้าเป็นคุณสมบัติของเปลือกมังคุดที่เขาบอกว่าสารสกัดมีฤทธิ์ต้านการลุกลามของมะเร็งลำไส้และมะเร็งต่อมลูกหมาก
ฤทธิ์ต้านการลุกลามของมะเร็งลำไส้และมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยจะมีแค่การทดลองในหลอดทดลอง จะมีบ้างที่ทำในสัตว์ทดลองบางตัวได้ผลดีบางตัวไม่ได้ผลดี แต่ว่าถึงจะได้ผลดีร่างกายมนุษย์กับร่างกายสัตว์ก็ยังแตกต่างกัน ความน่าเชื่อถือยังไม่เยอะพอที่เราจะมาฟันธงได้
นอกจากนี้เขายังบอกว่าเปลือกของมังคุดอุดมไปด้วยสารแซนโทนซึ่งมีประโยชน์สูงอีกด้วย
มังคุดจะพบแซนโทนเยอะที่เปลือกโพลีฟีนอลพวกนี้มันจะมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระเยอะก็จะมีสารสกัดจากเปลือกมังคุดที่นำมาใช้เป็นยาใช้ฆ่าเชื้อที่ผิวหนังมีผลิตภัณฑ์ขายได้รับการยอมรับอีกอันหนึ่งก็คือใช้รับประทานบรรเทาการท้องเสียชั่วครั้งชั่วคราวอันนี้ได้ผลดีแล้วก็เป็นที่ยอมรับเพราะการใช้แบบนี้มันค่อนข้างปลอดภัย
และข้อสุดท้ายเขาบอกว่ามีสารที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระสูงช่วยต้านการอักเสบจริงไหมครับ
มันจะมีงานวิจัยในคนเขาพบว่าสารสกัดมังคุดแบบแคปซูลสามารถเพิ่มระดับสารต้านอนุมูลอิสระในเลือดได้มันได้ผลดีนะคะแต่ว่ามันจะมีส่วนประกอบเป็นวิตามินซีวิตามินอีแล้วก็มีสารสกัดชาเขียวผสมด้วยเราก็เลยยังสรุปไม่ได้ว่าฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระที่แท้จริงมันมาจากมังคุดอย่างเดียวหรือเปล่าแต่ว่าในส่วนของการทดลองในหลอดทดลองมันก็มีมานานว่าสารสกัดมังคุดมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ
ดังนั้นสรุปแล้วเรื่อง เจ็ด ประโยชน์ของมังคุดที่เขาแชร์กันนี้เป็นยังไงครับ
คิดว่าไม่ควรที่จะแชร์ต่อเพราะว่าอาจจะทำให้ผู้บริโภคบางท่านเข้าใจผิดคิดว่ามังคุดเป็นแหล่งที่ดีของวิตามินซีในอาหารวิตามิน บี complex แล้วก็โฟเลตทำให้อาจจะรับประทานตัวมังคุดมากเกินไปอาจจะเกิดผลเสียคือได้รับปริมาณน้ำตาลสูงเกินไป
แชร์ได้บางส่วนแต่คิดว่ารอระยะเวลาให้มีการพัฒนางานวิจัยไปมากกว่านี้เราค่อยแชร์น่าจะดีกว่ามันก็มีบางอย่างที่ดีอะนะแต่กินมากไปก็ไม่ดีทุกอย่างที่มันมีประโยชน์มันก็มีโทษด้วยเหมือนกัน
รู้ทันข่าวปลอมข้อมูลเท็จกับคลิปพิเศษที่ไม่มีบนหน้าจอทีวีกดติดตามช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับ
ชัวร์ก่อนแชร์ ข้อมูลสุขภาพมหัศจรรย์เกินจริง ส่วนใหญ่ไม่จริง อย่าแชร์เลยค่ะ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม